こんにちは ตอนนี้ PannPam อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ในทุกๆปีแพนก็จะมาอยู่ญี่ปุ่นครั้งหนึ่งประมาณ สอง เดือนเดือนหนึ่งนะคะ จะมีเป้หนึ่งใบกับใจเหงาๆ <laughs> ที่เราจะต้องแบกมาด้วยนะคะ เพื่อขนอุปกรณ์การทำงานนอกสถานที่นะคะ ว่าสำหรับตัวเองที่เป็นนักวาดรูปเป็นศิลปินแพนยังเป็น content creator ในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอให้กับทุกคนด้วย เราจะมาเปิดเป้ไปด้วยกัน เป้ใบนี้ก็แบบหนักมากทุกคนเกือบเจ็ดโลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามาทำงานที่ญี่ปุ่นนอกสถานที่แบบนี้แพนจะต้องเอาอะไรใส่เป้มาบ้างค่ะ และนี่คือผู้ช่วยเปิดกระเป๋าอย่างเป็นทางการ Baby Moji <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> เรามาเปิดกระเป๋าที่หนักมาก น่าจะเกือบเกือบเจ็ดโลเหมือนกัน ไปชั่งที่สนามบินประมาณหกโลแปดได้มั้งสำหรับของที่โหลดมาตรงนี้นะคะ อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้ในการทำงานสายวาดรูปอย่างเรานะคะ นี่เลยทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเอาสิ่งนี้มานั่นก็คือคอมพิวเตอร์น้อง macbook ของเรา เราก็หยิบมาด้วยถามว่าใหญ่มาก มันหนักมากคือแต่ว่าเวลาทำงานที่บ้านมันสะใจมากนะคะ หน้าจอนี้ สิบห้า นิ้วนะคะ ก็ซื้อมาใช้ได้หลายปีแล้วนะ อันนี้คือใส่กรอบใส่กรอบให้เขา จะได้ดูแบบตะมุตะมินิดนึงนะมาทำงานด้วยตลอดนะคะ เวลาที่มาที่ญี่ปุ่น ถามว่าทำไมต้องมีโน้ตบุ๊กด้วยสำหรับบางคนอาจจะแบบอืมต้องมีด้วยหรออะไรเงี้ยนะคะ ก็คือด้วยความที่แพนเป็นแบบคนทำงานเนาะทั้งวาดรูปด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้มีบริษัทของตัวเองสองบริษัทด้วยนะคะ ก็จะต้องมีอะไรที่แบบทำงาน ไอแพด โอเคมันมีแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สะดวกเหมือนกับตัวของแบบแล็ปท็อปก็ใช้เป็นแล็ปท็อปนี่นะคะ สบายๆทำงานแล้วเลิศมากนะคะ โดยเฉพาะตอนไลฟ์นะคะก็ดีนะคะ แล้วก็เวลาส่งฟงส่งไฟล์เนี่ยมันแบบ perfect มาก ขาดไม่ได้จริงๆ ถ้ามาแล้วมันเหมือนไม่สามารถทำงานได้นะคะ อันต่อไปนะ สิ่งต่อไปที่อยากนำเสนอสำหรับการมาวาดรูปนี่ หรือทำงานนอกสถานที่ภาษา PannPam ก็คือทุกคนขอ ไอแพด นะ นี่คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วนะคะ แล้วเมื่อมันรวมกับ MacBook Pro ขนาด สิบห้า นิ้ว อยากจะบอกว่าโคตรหนักเลย <laughs> คือมันหนักมาก แต่เวลาที่เรานั่งรู้สึกเราทำงานสบาย เพราะว่าหน้าจอของตัวรุ่นนี้นะ สิบสองจุดเก้า นิ้วมันใหญ่สะใจนะคะ สิบเอ็ด นิ้วโอเคล่ะ มันพกพาไปไหนง่ายนะคะ แต่ว่าแพนชอบความใหญ่มากกว่านะคะ แล้วก็เคสของแพนเคยรีวิวไปแล้วนะคะ แพนใช้เป็น Apple Sheep เป็นเคสแบบว่าไม่มีไม่มีขอบนะคะ แล้วก็มีคนถามมาว่าครูขาครูไม่ได้ใส่เคสหรอคะ จริงๆคือใส่นะคะ แต่ว่าใส่แบบที่ไม่มีขอบ เพราะอย่างแรกเลยคือปากกาของแพน แพนใช้เป็นเหมือนตัวซิลิโคนนะคะ แล้วก็พอมันมีซิลิโคนแล้วมีขอบอีกแพนว่ามันเทอะทะแบบนี้ก็คือกดแบบวางแป๊บใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ซิลิโคนเนี่ยคือแบบขาดไม่ได้จะต้องใส่มาตลอด เพราะว่าเวลาวาดมันกระชับมือ ถามว่ามีความเสียวไหม เสียวกลัวพังไหม ก็ก็มีความเสียวบ้าง แต่มันก็ไม่เคยเป็นไรนะ ขอบมันก็ยังอยู่สภาพดีอยู่นะคะ แล้วก็ใช้งานง่าย อันต่อไปนะคะสำหรับการมาทำงานที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ ไม่อยากจะโชว์เลย <laughs> คือ iPad Stand นะคะ iPad Stand อันนี้นะคะ เป็นคู่บุญของแพนเลย ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้า ปีแล้วทุกคนนะคะกับอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ผ่านสมรภูมิรบมาอย่างโชกโชนนะคะ เพราะว่าแพนเนี่ยใช้ถ่ายคอร์สออนไลน์แพนตั้งแต่คอร์สที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่เลยนะคะ ราคาค่าตัวน่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ประมาณนี้แล้วแต่ร้าน สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ คือคือใช้ดีมาก เป็นอลูมิเนียมกับพลาสติก และนี่คือสภาพ ห้า ปียังแบบปรับได้เลยนะคะ แล้วเวลาที่แพนนั่งใช่ปะพอมันกางขามาเดี๋ยวมันจะมีขาอย่างเงี้ย คือเรานั่งแล้วแบบพอดีสบายวาดมือแบบไม่ติด และที่สำคัญคือมันไม่เห็นขาตั้งกล้องเลยทุกคน เวลาวาดรูปนะ ทุกคนคงรู้ใช่ปะบางทีถ้าเรา top มาตรงๆแบบนี้ คือมันจะเห็นขาตั้งกล้องเสียความรู้สึกในการวาดมากนะคะ แพนไม่ต้องการให้มันเห็นขาตั้งกล้องใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ใช้มาหลายอัน ขว้างทิ้งไว้ก็หลายอัน อันนี้คือตอบโจทย์สุดแล้วมา ห้า ปีคุ้มทุกคนคุ้ม อันนี้เป็น item the must อยากแนะนำมากให้ซื้อนะคะ ต่อไปอะไรที่เอามาอีกนะ มีแล็ปท็อป มี iPad มีขาตั้งกล้องแล้ว นี่เลยทุกคน เป้งแมง นี่คือ item ที่เรา love มาก Nanlite นะ อันนี้มันมีข้อดีคือคุณสามารถแบบว่ากดเนี่ยมีปุ่มกดแล้วก็มีสีให้เลือก มันจะเป็นสีชมพูเลือกโหมดสีได้เลือกโทนสีได้เลือกความสว่างได้ และที่สำคัญคือชาร์จง่ายนะคะ ใช้ ยู เอส บี ซี ชาร์จ แล้วเวลากดขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบสามารถเวลาส่องหน้าเรา เวลาส่องมือทุกคนวางอยู่ข้าง iPad ป๊าบโอ้โห แสงสวยนวลเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องชาร์จตลอดเวลานะ คือมันมีแบตสำรองในตัวมันนะ มันจะขึ้นเลยว่าแบบจะใช้ได้กี่ชั่วโมง นานแค่ไหนนะ ตอนนี้อย่างที่แพนปรับอยู่เนี่ย มันจะใช้ได้ หกจุดหนึ่ง ชั่วโมงนะ ซึ่งก็เรียกว่าคุ้มนะคะ แล้วก็ปรับโทนสีได้ด้วย ซึ่งแพนก็โดยมากก็ปรับแบบสว่าง ปรับเข้มเอา ส่วนสีเดี๋ยวหาโหมดให้เราก็จะมีโหมด มันจะแบบมีแสงสีชมพู แสงสีนู้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโหมดไฟกระพงกระพริบ ถามว่าใช้ทุกโหมดไหม <laughs> ใช้โหมดเดียว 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 โหมดสว่างเฉยๆนะคะ คุ้มนะคะ อันนี้ซื้อมาจำราคาไม่ได้แต่รักมาก แล้วก็แบบไม่มีแสงสะท้อนใน iPad อ่ะ ปิดก่อน แล้วก็ตรงช่วงนี้มันจะมีสามารถต่อกับพวกขาตั้งกล้องได้นะคะ เนี่ย แล้วก็ต้องมีมีแบบแขวนได้ แขวนได้แบบนี้ แล้วมันจะมีแม่เหล็กดูดด้วยตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบบางทีเราไปวางแล้วแบบแปะเอาไว้นะ ที่มันคือพอมันวางอย่างเงี้ยใช่ปะพอแพนวาดรูปแพนก็วางแบบเนี้ย มันไม่สั่นคลอนทุกคน มัน perfect มาก คือรักมาก ค่าตัวน้องแรงอยู่ แต่เป็นอะไรที่คุ้ม แล้วก็รู้สึกว่าไฟอันเนี้ยคือที่สุดของความรัก น่าไปถือไปคอนเสิร์ต ขาตั้งกล้องอันนั้นก็ชอบอ้อแล้วก็ขาตั้งกล้องที่แพนใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นขาตั้งกล้องที่ใช้บ่อย เพราะว่ามันจะแบบมีไม้ยืดยืดขึ้นยืดลงได้นะคะ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ได้มันมาก ไมค์ที่ใช้ที่กำลังอัดวิดีโอเนี้ยนะคะ ใช้กล้อง ซัมซุงใช่ไหม ใช้ไมค์อันนี้ค่ะ Saramonic Blink นะคะ Saramonic Blink นะคะ อันนี้เป็นไมค์แบบ wireless นะ เสียบที่ตัวมือถือ และเรายังมีไมค์อีกอันหนึ่ง อันเนี้ยก็เป็นไมค์ที่รักมากเลยทุกคน Boya นะคะไมค์ Boya ใช้มาตั้งอันนี้เป็นไมค์อันที่สามของ Boya แล้วนะคะเพราะว่าชอบมากโทนเสียงดีรุ่นเนี้ยของ Boya ประมาณ หกเจ็ดร้อย พันจำราคาไม่ได้ Boya บี วาย เอ็ม หนึ่ง Pro เมื่อก่อนเนี่ยใช้ เอ็ม หนึ่ง ธรรมดา เอ็ม หนึ่ง Pro อ่ะมันจะมีความเลิศคือมันจะมีปุ่มแบบลบเดซิเบลได้คือเสียงรอบข้างแขกแควกแควกนะมันจะทำให้มันเบาลงนะคะแล้วก็จับเสียงเราได้ชัดถามว่าความรู้สึกของอันเนี้ยเมื่อก่อนคือใช้ บี วาย เอ็ม หนึ่ง ธรรมดาอันนี้ใช้เป็นรุ่น Pro แล้วมันเลิศคือมันมีปุ่มให้ฟังได้มีที่ใส่หูฟังใช่ปะแล้วสายแบบ ถ้าแกะมานี่ยาว หกเจ็ด เมตรคือแบบเลิศเลิศเลิศนะคะและที่สำคัญคือมันไม่ต้องมาชาร์จแบตเนาะอย่างที่แพนใช้อยู่ตรงเนี้ยไมค์ wireless บางทีเราต้องมาชาร์จแต่มันไม่มีสายแหละมันต้องชาร์จบางทีแพนอัดคอร์สน่ะค่อนข้างนานอัดหลายชั่วโมงบางที สี่ห้า ชั่วโมงคืออัดอัดตัดตัดต่อต่อหรือว่าต้องกดใหม่อะค่ะการที่เราใช้ไมโครโฟนที่ต้องชาร์จแบตอะมันก็ทำให้เรากังวลตอนวาดว่าเฮ้ยแบตจะหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะแพนก็เลยชอบที่จะใช้ไมค์ของ Boya หรือว่าไมค์ต่างๆที่มันไม่ต้องมากังวลว่ามันต้องชาร์จแบตหรือเปล่าแล้วก็ไมค์อันนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือใช้กับมือถือก็ได้ใช้กับกล้องก็ได้ดังนั้นคือไอ้หกเจ็ดร้อยบาทอันเนี้ยครบแล้วก็เสียงดีมากนะคะแล้วก็คอร์สออนไลน์เนี่ยแพนใช้ตัวนี้นะเป็นตัวอัดนะคะเพราะว่าตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะแพนกำลังเปิดคอร์สอันหนึ่งชื่อ Procreate More นะคะก็ใช้อุปกรณ์ก็คือใช้ขาตั้งกล้องอันนี้นะคะแล้วก็ใช้มือถือ iPhone นะคะแล้วก็ใช้ตัวไมค์ Boya อันนี้เนาะแล้วก็ต่อด้วยไอ้นี่อันนี้ที่มันเป็น Lightning บวก สามจุดห้า เรียกผิดขออภัยนะคะคือต่อกันเนี่ยแล้วก็ทำเป็นคอร์สออนไลน์เลย และนี่ก็คือขาตั้งกล้องอันที่สามนะคะที่เราจะเอามาด้วยคืออันนี้ทุกคน <laughs> เป็นผู้หญิงที่พกขาตั้งกล้องสามอัน <laughs> ขาตั้งกล้องเนี่ยก็มีแบบอันที่ยืดยืดได้กำลังใช้อยู่นะคะอันที่ไว้ถ่ายมุม top ก็คือถ่ายหน้าถ่ายมุม top แล้วก็อันเนี้ยคืออันที่แพนเอาใช้ไปเที่ยวทริปใกล้ๆที่แบบไม่ต้องเอาขาตั้งกล้องไปเยอะนะคะแพนก็จะใช้ขาตั้งกล้องอันนี้นะคะเพื่อเอาไปใช้มันจะมีความยืดหดของมันได้นะคะแล้วแพนก็จะแบบเอามือถือวางแบบนี้นะคะแล้วก็มันก็จะแบบส่องลงมาที่มุมที่เราวาดได้หรือบางครั้งเนี่ยตอนที่แบบไปกับคุณคุมะไปเที่ยวกันสองคนแล้วอยากถ่ายรูปค่ะแพนก็จะหักมาแบบนี้นะคะแล้วก็วางแล้วก็เราก็อ้าวถ่ายวางกับพื้นแล้วก็ถ่ายเซลฟงเซลฟี่เรามันก็เลิศ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ประมาณน่าจะสิบเก้าบาทหรือยี่สิบเก้าบาทอะไรประมาณนี้อันนี้ใช้ดีมากนะคะแล้วก็แบบผ่านสมรภูมิรบมาเยอะอันนี้ก็ใช้มาประมาณปีหนึ่งเรียกว่าคุ้มคุ้มมากถ้าใครอยากจะได้อะไรที่ง่ายๆแบบนี้ใช้ดีนะคะแล้วก็เวลาที่สมมติว่าเราวางใช่ปะมันสามารถยืดได้ด้วยยืดได้แล้วก็ปรับระดับได้ปรับระดับได้แล้วก็มีรูตรงนี้ช่องว่างคุณสามารถชาร์จแบตได้นะคะแล้วเวลาพับเก็บ ปั๊บปั๊บนี่อันแค่เนี้ยเท่าตลับแป้งนะก็พกใส่กระเป๋าได้ดีมากที่เราพกมาด้วยอันนี้จะเป็นโหมดแบบเขียนเขียนแพนก็จะพกนี้เลยสมุด My Note นะคะเป็นสมุดเล่มโปรดที่กำลังวาดน่าจะอีกไม่กี่แผ่นจะเสร็จแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาวาดปิดจ็อบให้เสร็จที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าใส่ดินสอนะคะอันนี้จำไม่ได้ว่าซื้อที่ญี่ปุ่นหรือ บี ทู เอส แต่มันขนาดมันพอเหมาะไม่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ใส่ปากกาได้แบบไม่กี่แท่งหรอกเอามาสามแท่งนะคะก็จะมีไม้บรรทัดนะคะที่แพนเอามา มีไม้บรรทัดนะคะปากกาแดงดินสอปากกาน้ำเงินนะคะอันนี้เอาไว้เป็นวัตถุดิบในการทำ to do list แล้วก็การเขียนขอบคุณนะคะซึ่งจะได้นำสมุดอีกสองเล่มสุดท้ายที่เอามาอันนี้คือสมุดผู้ช่วยของแพนนะคะแพนตั้งชื่อเขาว่าสมุดผู้ช่วยเพราะว่าเป็นสมุดที่แพนเอาไว้เขียน to do list ก็คือเวลาที่แพนทำ to do list เนี่ยแพนก็จะเขียนเขียนเขียนแล้วแพนก็จะแบบเอาใช้ปากกาแดงเป็นตัวขีดค่าเนาะแบบนี้เล่มเล็กๆนะคะซื้อจากมูจินะเล่มละแปดสิบเยนนะคะแปดสิบเยนก็ประมาณสามสิบกว่าบาทเมืองไทยขายน่าจะสามสิบแล้วก็เล่มนี้นะคะเป็นสมุดขอบคุณนะซึ่งจริงๆเป็นสมุดเรียบๆแหละแล้วก็มาซื้อสติกเกอร์แปะที่ญี่ปุ่นนะเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีนะคะสมุดเล่มนี้แพนก็ใช้ทุกวันเพราะว่าแพนไว้เขียนขอบคุณดังนั้นสมุดที่จะพกนะคะก็จะมีสมุดขอบคุณเอาไว้เขียนขอบคุณทุกวันสมุดทำ to do list เพื่อไว้เคลียร์ชีวิตนะคะเวลาที่มันยุ่งเหยิงหรือว่ามีงานต้องทำถ้าเราไม่จดอะเราก็จะลืมแพนก็จะมาเขียนเอาไว้ในสมุดเล่มเล็กนี้แล้วก็พกติดตัวตลอดเลยแล้วก็เล่มนี้นะคะใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือสมุดวาดรูปค่ะเพราะว่าบางทีเราวาดใน ไอแพด ในแท็บเล็ตในอุปกรณ์อิเล็กทริกต่างๆนะคะอยากพักสายตาก็ใช้สมุดอันนี้เลยกระดาษถนอมสายตาปอลอเล่มนี้ไม่มีขายแล้วแต่มีเล่มอื่นนะใครสนใจอ่ะซื้อได้ก็เป็นสมุดสามเล่มนะคะไปไหนก็ต้องพกแล้วก็นี่ก็คือ station ที่แพนนั่งวาดรูปที่ทำงานถ่ายคลิปให้กับทุกคนนะคะวางของต่างคนนี้เลยแล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะแล้วนี่ก็เป็นมือถือแล้วเวลาเราวาดรูปอะค่ะแล้วก็วาดตรงนี้อย่างนี้ได้เลยมันก็จะแบบอันนี้มันก็ไม่ได้บังสายตามากนะคะเพราะว่าตอนวาดรูปเนี่ยเราก็สามารถวาดได้แบบนี้เลยแพนก็จะวาดแล้วก็อัดคลิปอยากจะบอกว่าตอนวางมือค่ะแขนไม่โดนนะคะมีคนถามมาว่าเออวางแล้วแขนโดนไหมเนี่ยแพนก็แบบไม่ว่าคุณจะเขียนแนวตั้งแนวนอนมันจะไม่เห็นขาทั้งสองข้างนี้นะคะแล้วก็แบบวางแขนเนี่ยวาดรูปได้สบายเลยเพราะว่าระยะห่างเขาว่าค่อนข้างเยอะอะค่ะสบายเลยนะคะการันตีแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอัดแนวนอนนะคะแพนก็จะปรับแบบนี้ นี่นะปรับให้มันเป็นแนวแบบนี้ก็ง่ายเลยค่ะแล้วก็นี่คือทั้งหมดที่เราเอามาทำงานที่ญี่ปุ่นจะบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วแพนมาญี่ปุ่นบ่อยมากนะคะแล้วก็บางทีก็ไม่ได้แบบถ่ายคงถ่ายคลิปถ้ามาอีกนะคะจะพยายามมาอัปเดตให้ทุกคนรู้ว่ามาทำอะไร มีไอเทมเด็ดๆอะไรนะคะ จะหาเทคนิคต่างๆมาฝากด้วยนะคะ แล้วก็การที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นช่วงๆแบบนี้มันทำให้เราเติมไฟในการวาดรูปมากๆเลย เพราะว่าทุกที่ที่แพนไปแพนเห็นการ์ตูนเยอะมาก เหมือนสวรรค์ของนักวาดการ์ตูน เหมือนเป็นความฝันของคนที่ชื่นชอบการ์ตูนจริงๆอะค่ะ เพราะว่าทุกที่คือการ์ตูนลายล้อมไปด้วยการ์ตูน ตอนที่แพนมาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นช่วงที่แพนวาดรูปด้วยความสุขมากๆ มากที่สุดในชีวิตเลยนะคะ เพราะว่าแพนนั่งวาดรูปแบบยาวแบบ สาม ชั่วโมง หก ชั่วโมงแบบ non-stop แล้วก็มันดีมาก แล้วมันเป็นความสุขนะคะ เพราะว่าแพนถือเป็นคนที่ทำงานออนไลน์คนหนึ่ง แล้วการทำงานออนไลน์มันจะมีข้อน่ารักสามารถทำงานที่ไหนของโลกก็ได้ แต่ว่าอยากจะบอกแบบนี้ว่าการทำงานออนไลน์มันก็จะมีข้อหนึ่งที่ฝากไว้กับทุกคนนะคะว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้มีก็คือเรื่องของวินัยนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องมีวินัยด้วยว่าเราต้องทำงานมันอย่างจริงจังเต็มที่นะคะ และการออกมาท่องเที่ยวหรือว่ามาอยู่ที่ญี่ปุ่นของแพนทุกครั้งเนี่ยแพนก็ทำงานไปด้วยมีความสุขไปด้วย เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนสถานที่ทำงานที่แบบเลิศมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนกุมภาแล้วก็จะกลับไปลุยต่อ เราจะกลับไปเจอความสุขของหน้าร้อนและหมู่มวลแคคตัส <laughs> เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลย รักนะ บ๊ายบายค่ะ